Kimchi อยู่ไหน Kimchi อยู่ไหน Kimchi อยู่ไหน ที่ต้องตามหากิมจิกันขนาดนี้ ก็เพราะว่ากิมจิเป็นไอเทมประจำห้องครัวที่บ้านเราเองค่ะ แต่ว่าทำไมต้องเป็นกิมจินะหรอคะ สามารถเก็บไว้ได้นาน ทำเมนูได้หลากหลาย รวมถึงเป็นเครื่องเคียงได้ด้วย และที่สำคัญมีแลคโตบาซิลัสที่จะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร การลดน้ำหนัก และทำให้ผมและผิวของเราสวยขึ้นนั่นเองค่ะ ยิ่งสำหรับใครที่ไม่ค่อยจะมีเวลานะคะ วันนี้ก็เลยมาแนะนำอีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่ชื่อว่าแพนเค้กกิมจินั่นเองค่ะ จะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง และจะง่ายขนาดไหน เราไปดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ แค่มีกิมจิติดครัวก็อุ่นใจได้แล้วล่ะค่ะ ยังไงช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยการหาอาหารที่ดีต่อสุขภาพมารับประทานกันด้วยนะคะ วันนี้ขอลาด้วยคำว่า 몸 조심하세요 บ๊ายบาย ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่ช่อง Korea in your area ด้วยนะคะ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย